อันนี้นะสีมักนะหูจักแล้วว่า
ได้แบบ
ค่ะ
คืออาสีนี่เราซ่องกระจกพร้อม
ใส่เบิ่งเอาสีใดมันสิขึ้น
มันก็คือละตัดกันคักอยู่เด้เนาะ
เออแต่แต่ก็สี
งามเด้อ
ใส่ซ้อนน่ะเด้อบ่ถอดเด้อ
ผิวนะ
เออ ใส่ซ่อนโลด
เออ ถอดเฮ็ดหยัง
อนุวัฒน์นะเราใส่ตัวนั่นนะอุ้ยเราอยากได้แต่ว่าบ่ได้ ต้องใส่ผ้าสองสอง
มัน
สองทบ
มะ มันบ่อันนั้นพุง
มันน้อยโพดบ่
ใส่ดูแล้ว
เลาบ่
ใส่ดูแล้วไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
มันบ่รอบพุงเลา
ใส่ไม่ได้มันไม่ปิดอันนี้
แต่ว่าคันตัวนี้ขึ้นน่ะโอ้ยสีขาวแล้วแหละ
สีขาวแล้วใส่
ก็ใส่
ผืน
ไป
เบิ่ง
คอยรับรอง
วัดใส่
เออ
ว่า
ไปวัด
ข้าวกี่ไรหนูเอ่ย
งามไปวัดไปวา
ลองแต่ว่าเราก็ว่าสีขาวนี่ล่ะงาม
ผ่าฝ่ายเท่
อืมโอ้มันพอดีเฮ้ยหุ่นมันดีแล้ว
โอ
หันหน้ามาหน่อ้ยค่ะ
โอ้ได้อยู่
เห็นไหมเห็นไหม
โอ
ตัวนี้มันน้อยเด้ตัวสีแดงใหญ่เนาะ
้
สีแดงใหญ่เบอร์หยังอันนี้
เอ้ยว่าสีขาวอะคือก็สีแดงอีนุ
แน่ แล่นมาหยังอันนี้น่ะ
เนาะ
ให้ถ่ายแล้ว
หนู
ของผู้หญิงยังไม่มา
นะ
เดี๋ยว
ฮะ
ตัวนี้ล่ะ
มันมา
แล่นมาหยัง
ตัวนี้ล่ะ
เอาตัวนี้บ่
นี่น่ะ
แมน
ตัวนี้
เออ
แมนตัว
งาม
ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ละซั่น
มันมีสองตัว
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
หนูใส่กระดุมบ่ถึกเด้หั่น
อ่ะถือกถือกแล้วลูก
ถูก
มากกระท่วงเลยเนาะ
โอ้เนาะ เบิ่งเบิ่งสิไล่คนนี้
นั่นเขาหายหัวเลยเห็นบ่
ไล่เดียวกันบ่
ปล
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
โอ้ตัวนี้เส้นน้อยกว่าเนาะ
า
เออ คนละลาย
เส้นใหญ่ๆนี่ล่ะ
เออไล่นี่ละงาม
เส้นใหญ่ละเอาเส้นใหญ่โลดคนเส้นใหญ่
อ่าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้มันพอดี ตัวแดงมันสิใหญ่โพด
ได้คนละกี่ตัวแม่
คนละสามตัวพุ่นแหล้ว
คุณ โอ้ย มาทีหลังก็อยากดังกว่า
จะเอาสามติ
เห็นบอกหนาคอยสิไปขีดอยู่
ห่วย มาทีหลังเก่าหลายกว่าหมู่เลยล่ะเนาะ
เอาเอาอีกสีแดงมาใส่ดูสิ
มาใส่เกือบพอละอันเพิ่น
อืม
อ่ะให้
เอา
สีแดง
เอาอีกว่าให้เอาอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งตัว
เอาเป็นนาย
ตัว
โอ้
แบบบาดนี้
โอ้
ก็พอดีพอดีอยากซีครบแปดนาทีเลยว่ะ
ยังบ่ได้เคิง
บ่ทันได้ครบเด้อ
มันบ่ได้ใหญ่ได้นี่มันหนาโทษหนา
แต่ว่าทรงมันคือมันใหญ่เนาะก็ใส่ไปแล้วก็ว่ามันสิบ่ใหญ่ปานใดเขาว่า
ใหญ่ข้อยว่าใส่เบิ่งดู
อ่ะลองมึงรู้สึก
ข้อยว่ามันใหญ่กว่าตัว
ยักษ์สี
มัน
สีขาวเด้เด้
ขาวสีขาวสีเออใหญ่ใหญ่
มันแบนเด้มันเฮาบ่ได้ซื้อออก
เนาะ
ใหญ่นั่นน่ะใหญ่
เบิ่งข้อยก็ว่าใหญ่
อืมข้อยเห็นแล้ว
แต่สีขาวใส่แล้วเด่นอยู่นะ
ข้อยเห็นแล้ว
เขาสิบ่ปานนั้น
แม่น
โน่โน่ใส่สีเทาให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ไปเอาตัวนี้ล่ะ
เออเออตัวนี้ล่ะได้แล้ว
อาไปไว้ผมสิเปื้อน เออ
ได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งตัวเอา
อาเป็นนายแบบให้เพิ่น
ใส่ใส่
ตัวที่สอง
อีกตัวหนึ่ง
สีแดงบ่บัดนี้
เราได้สองตัว
อืม
แต่ว่า
โน่โน่โน่สีเทาใส่ให้
ฮะ
สอง
เบิ่งนะ
สีแดงนี่ตัวใหญ่
ค่อยได้สองตัวบ่
เออ
แมน
แม่นบ่
เอามันได้ตัวเดียว
เฮ้ยมันมีจัก
ไปว่า
โอ้
สีมีสีเทาสีนี่นะบอก
คือเมายางใหญ่แท้วะ
อุ้ยนี่ลายนี่งามว่ะ
เออ
เอ องามงาม
ข่อยเห็นแล้วข่อย
เอาเอาตัวไหนก็เอาลวดเลือกก้อนน่ะเลือกให้มัน
ข่อยเอาลายดิละข่อยเห็นแล้ว
ข้อยเห็นแล้วข้อย
นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว ข้อยเห็นแล้ว
มันบ่เบิ่งให้เนาะเลือกผ้า
อืม
ข้อยเห็นแล้ว
เบิ่งตัวเดียว
ก็บอกว่าเลือก
ข้อยเห็น
ลายงามลาย
ก่อนมันจะได้อันงามมาทีหลังน่ะ
อืม
มันเสือน่ะมันเลือกก่อนได้
แม่น
ได้แล้วบอก
เลือกก่อนจ้ะ
ใส่เสื้อได้แล้วบ่
เอาไปแล้วเมื่อคืนนี้
เอาปานนั้นยังว่าข่อยเลือก่ก่อนอยู่
แน
เอาก็ก่อนมือนี้มือว่านนี่มันมาปั๊บก็
เออมัน
เออ
แล้วเอาปั๊บ
คนละมือ
เอ อ
เออ
มื้อนี้เลือกก่อนหมู่
อุ้ยข่อยนายนายกระดุมเสือจังซี่
บีบซะก่อนลูกบีบ
ปานเสือหมอห้อมมันใส่ไปโรงเรียนน่ะข้อยดึงจนขาดข่อย
โอ
แกะยากหลาย
้ยเนาะ
มันมีออกเหรอ
คร้านแกะติ
ข่อยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะข่อยแบบถ่ายอันนี้ให้เขา ส่งไปก่อนนี่เออ
จะถ่ายเผื่อ
ถ่ายภาพนิ่งตัว
ถ่ายถ่ายเอ่อถ่ายไปให้อันไล่แล้ว
ถ่าย
ปัดเหยิงอยู่ใหญ่เอ้ย
อืมถ่ายภาพนิ่งอะ เนาะ
ข่อยก็บ่ฮู้จัก
อู้ใหญ่
นี่
เด้อมันใหญ่
ใหญ่อยู่
ตัวเมื่อกี้นี่ตัวเมื่อกี้นี่
ตัวนี้น่ะ พู้นน่ะ
อื้อหื
ใหญ่
อู้เผื่อเผื่อใหญ่ไปหนาเนาะ
อ
โว
โอ้ยได้ทีละน้อยแม่ดา
๊ย อันนี้คือผู้เฒ่าเลยบาดนี้
มันใหญ่โพดนุ
คือผู้เฒ่าเนาะก็ว่านั่น
เออเออมี
เอาไว้เอา
แม่น
คือคือมีคือ
ไว้ลองเบิ่ง
เอาเลือกเบิ่งอันลายใหม่พู้น
โน่สีเทาค่ะ
คือบ่คือ
สีเทานี่นี่ตัวที่สอง
ลายเมื่อกี้นี่นะ
ง่าย
เอา
นะเสื้อนี่
ค่อยเฮ็ดค่อยไป มันสิบ่ได้แปดนาที
ตัวใด
มันสิบ่ได้
เขา
นี่ตัวที่สองนี่
แพ้นะนี่
เขาเอามันได้สองโตวเอามันจะเอาสีใด
ตัวเด้อกระดุม ตัวนี้นะ
เออลองเบิ่งนะคะ
แน่
บ่
ลาย
เออ
โอ้ตัวใหญ่
บ่งาม
อากาสีเท่านั้นเด้
วะ
ใหญ่
สะปุ๊อาจารย์นะ
เนาะ
ลอง
เอาเบิ่งดูลูกสีเท่าใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่บ่
นี่อยู่นี่นี่
มีลายขาวนี่แหละตัวน้อยนะ
แต่ว่า แต่ว่าข่อยเปลี่ยนลายแล้วสีขาวนะจะเอาลายนี้
เออ
เออ
ก็สิเอาลาย
มีสี
เออ
เออแม่นสิเอาลาย
เออลายนี่งาม
งามงาม
นี่นะลายมีงาม
สวย
ไส้
ข่อย
เลย
ยัง
จะเอาลายนี้
ไส้ใหญ่บ่
เบิ่งกันบ่ายเบิ่งนี้
เอาตัวใดก็เอา
โอ้มัน
สีขาวเอา
ผ้านิ่ม
เป็นผ้า
ตัวนี้แหละ
อยู่
ผ้านิ่มผ้านิ่มผ้าฝ้าย
เอาสีขาวกับสีหยังวะ
นิ่ม
นั่นแหละแต่สิเอาต้นมีแค่นี้
สีเหลือง
ซักแล้วมันก็ขาว
เอาสองไล่เลย คันเลือดสีอื่นมีคักอ่ะ
เอาคือ
เออแม่น
เนาะ
อืม
แล้ว
เออ
เอามันสีขาวนี่ล่ะให้บอกเพิ่นว่า
เออ คนละลาย
มาเลือกก่อนได้ก่อนไว้เนาะ
ก่อน
คือหาทางนาเมื่อผู้บ่าวมาเลือกเสื้อ
เออเอา ว่าสิใส่มันพับเฉยบ่
เอาก็ใส่ตัวนั้นล่ะเด้
บ่
มันใช่เดียวกันบ่
ก็สีขาวคือกันเนาะ
เออ คือ
อืม
เอา
ครับพุ่นแหละ
อ่า
ใส่หลายมัน
อีกลายหนึ่งบาทนี้
มันสิเปื้อน
บ่มาเอานะ
ยังสิให้ใส่อีกอยู่
อืม
อืม
ใส่เบิดร้านนั่นแหละพอแปดนาทีค่ะ
โอ้
สองโตเอ้ย
สีเท่าสี สีกระเตาเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นอะไรมึงเนาะ
ตัวใด
สีกระเตาโสมเนี่ย
มันมีคือซ้ำสีขาวค่อยว่า
บ่
อืม
อันนี้บ่
สีขาวมันเสื้อคือแล้วมันคนละลายอยู่เด้สี
อ่าเป็นลาย
มัน
ขาว
สาง
บ่ขึ้นอันนี้นะข้อยเคยได้แล้วกับไอ้ซิดน่ะ
มันบ่ขึ้น
บ่
สีนี่น่ะ
แม่น
บ่
บอก
มันบอกคือมัน
มันบ่ขึ้น
อืม
ละอำไปเลย
ตั้งแต่อยู่กกอกพุ่นก็ก็เจ้าซื้อให้
เหมือนอีพอฟื้น
บ่
ใส่เทื่อเดียว
จะได้น่ะ
เออ
อีแม่ไอซี่
มันบ่ขึ้น
แต่สีขาวมันขึ้นอยู่
เรามาเอาเราไป ยัง
ยังบอก
เอ้ยแล้วมาเอาน้ำลังข่อยนี่ล่ะเราไปทางใดแล้วเห็นแต่รถ
แล้วก็มือข่อยนี่ละมือข่อยนี่ละเดี๋ยวข่อยเลือก
เลือกเอาก่อนติ
ก็ไปเดี๋ยวดิไป
ให้เรา
ไอ้ซิด
ไปน้ำลุงเนาะ
เอาเด้ลุง
เอาโลดปูน่ะเลิกเอาโลด
อันอันเออได้
เอาไปแล้วบ่
ไป
เลือกให้
เออ
แล้ว
เราละ
ไอ้สิ้นเลยให้ไอ้
ได้
จากจาก FC ใส่นี่
ปูเลิกเอาอืมได้ตัวนี้
เด้คำใส่
ฮะ
ให้เรามาเลือก
จาก FC
คุณพี่
เอา
ท่านใด
วาร
FC อ่าคุณ
ี
วาลี
คุณวาร
วารีโน
อ๋อ
ี
ขอบคุณมาก
เซนเราเออ
ๆนะครับขอบคุณคุณวาลีนะครับ
จ้า
ผมมาหอดก็ได้เสือแล้วครับมานมานนะครับ
หมานแต่เช้าเลย
มานมานมามานแต่เช้า
ใส่ไปวัดไปวาลูก
เมื่อวานก็กาแฟนั่น
สองตัว
ใส่ใส่ไปดำนาได้อยู่
เด้
มาแล้วก็ได้กาแฟเนาะ
เมื่อวานมาเมื่อวานนี่ก็ได้
อืม
มันก็ดังปึ้งเลย
กาแฟบ่นุ
ก็ของเพิ่นนั่นล่ะ
เมื่อวานได้กาแฟ
เออก็ของลาวหั่นล่ะ
ของคุณวาลีขอบ
ไปกับเจ้าของบ่ได้กินหรอวะ
ขอบคุณวาลีนะคะย่าก็
คุณพี่วารี
ได้ผ้าถุง
ก็
นะคะ
แล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมได้เสืองามๆแล้วพี่น้องยามมันไปวัดไปบ้านะครับพอได้ใส่
จม
เขาวัดได้บ่
อยู่
โอ้มันสิใส่
บ่ได้บ่ได้ฮ้อนบ่หยังตัว
จะว่ามัน จะว่ามันสิใส่ไปเทศกาลใดมันสิเหมาะที่สุดจะว่า
เด็กวัด
เข้าวัดบรม
วัด
เออข้อยก็ว่าวัดนั่นล่ะ
อันนี้เด็กว่าเออ
วัดบ่
คันสิ
เด็ก
เด้อบ่
ใส่ไปเต้นหน้าฮ้านมันก็บ่คือ
มันแม่นอยู่คือว่าเขาใส่ไปวัด แต่ว่าความหมายเฮาว่าโตเข้าได้บ่
ไปวัดทำบุญ
โอ้โธ
โอ้
่
ยอ่ะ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 
เอ อ
ยืนรอ
สังกะรี
เข้าวัดได้
ยืนรอยก
เก้า
อยู่บ่
ยก ยกให้เพื่อนเห็นแน่
ข้อยเด็กวัดเก่าเด้นี่น่ะ
โอ้
เอ
เพื่อนเห็นบ่ลูก
ได้วัดเก่า
ป๊
อ
บ่เฮาก็
าด
โนะ
ย้านตัว
เด็กวัด
ให้
ฮ้อนตัว
เก่า
เราทายยกเสือขึ้นให้เรา
หยัง
ยก
ทายนะ
อัน
เออ นี่สองตัวนะคะ
ก็
คนรูปหล่อมาแล้วค่ะ
แซวน้องๆนะคะแซวน้องนะคะ
โอ
ตะกี้ดอกหวะตะกี้ตะกี้เขาได้บ่มีปัญหา
้ย คุณแม่ก็ช่าง
ตะกี้เฮาได้
ถ่ายมาถ่ายถ่าย
เออซุ
เดี๋ยวนี้
มาถ่ายรูปนี้
มื้อนี้อยาก
ฮ้อนๆจักหน่อย
อยากคิดอยู่
อย่าขึ้นอย่า
อยาก
ใหญ่
ขึ้น
ถ่าย
อยาก
เอ้
ส่งไลน์
ยืนแนมก่อนน่ะนะก่อนสิย่างเขา
ย
อืม
บ่ต้อง
อ่าได้
นี่แหละ
มือ
แนมบ่
เรียบร้อย
มือหยอก
ต้องแนม
นะคะ
ผู้บ่าวเด้อค่ะพี่น้องหยอกผู้บ่าว
มาหอดก็ได้สองตัวนึกว่านึกว่าสิได้ตัวเดียวนะสองตัวได้เพิ่นว่าก็โอ้ยคือโอเคเลย
เออ ได้สองโตผม โอ้ได้สีขาวทั้งสองเลยบาด
โอเค นะคะ ขอบคุณ
ก็เอาสีขาวเลยนะครับ ผมสีอื่นบ่เอาโอเคครับ
เหมาเสื้อผ้า
ผมขอบคุณครับ